สวัสดีเพื่นพอเนเพื่อนในน้องพี่ทุกคนครับเพื่อกับผมกับคิงโรเล็ตนะครับผมนี่คือมหากราบสิบอันดับเกมออฟไลน์บนมือถือนะคือถ้าคุณมีปัญหาเน็ตช้าหรือว่าบางวันเนี่ยคือสัญญาณเน็ตหายไปเลยอะไรอย่างนี้ก็สามารถดูเกมจากคลิปนีไ้ได้นะเพราะว่าเกมในคลิปนี้เลือกมาให้คุณโดยเฉพาะแล้วก็ผมถ้าเน็ตไม่ค่อยแรงหรือว่าสัญญาณไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ก็เกมในคลิปนี้คือสำหรับคุณเลยนะชื่อเกมไม่รอการดาวโหลดคือคุณสามารถดูได้ในช่องของผมนะครับผมแน่นอนว่าจะมีเกมอีเกอเยอะมากๆครับผมคือถ้าคุณไม่อยาาาาาากกกกกพลลลดดดดดเเเมมมมมๆแบบนนนีี้้้็สรถตติิไไวยยะผ ตัอเกมในคลิปนี้จะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูเลยครับผมโอเค l e ส s g เกมบันดาลปีสิบ Car X Highway Racing ก็ผมคือถ้าคุณในชอบไปเกมในแข่งรถหรือว่าอยากได้เกมในรขับรถภาพสวยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกลยเกมนี้คือภาพสวยพอสมควรนะที่สาคัญในเกมนี้คือจะมีหลากหลายด่านให้คุณด้วยบอกเลยว่ารถในเกมนี่คือสวยมากๆแล้วก็ผมไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่ว่าเกมนี้คือจะมีรถให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมที่สําคัญในเกมนี้เอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้ก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องเช็ตนะ เกมมนาทีเก้าโอสคูลถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวสมุบาทเป็นนักเรียนก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเราสามารถทําอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้ในเกมนี้นะไม่ว่าเราจะเป็นเด็กเรียนในเด็กเกเรหรือว่าเด็กดีต่างๆเราสามารถทําได้ในเกมนี้ก็ผมคคอจะมีลุกเล่นคอเยอะมากๆเลยในเกมนี้ถ้าคุณชอบในเกมในนันกเรียนอยู่แล้วก็นี่เลยกิจกรรมต่างๆก็จะไม่ให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรียนหนังสือเล่นกีฬาหรือว,ว่าต่อยกับเพื่อนอะไรนี่นไปเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะก็ผมถ้าคุณชอบในเกมในนักเรียนอยู่แล้วก็นี่เลยเกมนี่คือเรายังสามารถปรรับแตต่ละค เราได้ด้วยนะคือจะมื้อร่างอาหารเรื่องอา,าองเกมต่างๆมากมายแล้วก็ผมถ้าคุณชอบไปเกมมอสมบัาิอยู่แล้วก็นี่เลยนะไพโดโกเกมนะันคือความจําน้อยด้วยคือไม่ได้กินกราฟิกอะไรขนาดนั้นก็ผมถ้าคุณมีมือถสเปคไม่แรงมากเกมนี็เล่นได้เหมือนกันนะที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมปอ้ปลายวยไม่ต้องเชงนเ็กเล่นได้ก็ผม เกมมันดับที่8 The Light ถ้าคุณกำลังตามหาเกมสยองขวัญก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือน่าเล่นมากมากเลยนะคือคุณภาพวัติุในเกมคือสวยงามแล้วก็อลังการมากๆแล้วก็ผมยิ่งถ้าชอบแบบเกมสยองขวัญอยู่แล้วเกมนี้สมจริงมากๆเลยซึ่งาพในเกมเนี่คยจะมีกล้องวิดโอให้เราด้วยเพราะงะั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมมาตามล่าผีก็นี่แล้วก็ผมเคยจะมีผู้พูดศานาต่างๆมากมายให้เราได้ทำด้วยคือผีมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวในในเกมนี้คือจะมีเยอะมากๆและที่สคัญเดี๋ยคือพื้นที่เล่นนคือกว้างใหญ่มากเลยนะต้องบอกว่า มือกที่สำคัญในเกมนี้คุณเอาเล่นตอนมิมีเนตได้นะที่ถ้าใส่ออฟังโดยเกมนี้คือจะสมจริงมากๆเลยก็ผมถ้าใครชอบในเกมสซยองควันอยู่แล้วก็นี่เลยเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีผมซื้อมา2บาทเป็นเกมออปไลน์ด้วยไม่ต้องเชนเน็นเล่นได้นะ เกมมาดัพท <muitas S 2> ี่7ต์หรือเต้าไนท์แมสก็ผมที่เป็นเกมสยองขวัญมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคคอต้องบอกว่าเกมนี้คือเดิมทีเด็กมาจะไปฟอบอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้ตมงมือถือแล้วนะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้คือเป็นเกมออฟไลน์แล้วคือเราสามารถเล่นตอนไม่เปนเน็ตได้นะหรือว่าตอนเน็ตอ่อนก็ได้ก็ผมภายในเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนี่คือเราสามารถะจนภัยเลยว่าเล่นในเกมนี้ได้ก็ผมเราไปค่ายเกมสยองขวัญแต่ว่าจะมีพวกฆาตกรต่างๆมากมายด้วยเราก็ต้องประจนภัยแล้วเอาชนะต่อไปให้ได้เนาะต้องบอกว่าเกมนี้คือตื่นเต้นมากๆ ในเกมมาองขวัญหรือว่าจะได้เกมมาจนไพก็หนีเลยก็ผมเราต้องเอาชนะต่อไปให้ได้อะไรอย่างนี้เป็นเกมป๊อปไลา์ด้วยไม่ต้องชเชนเน็ตก็เล่นได้ก็ผม เกมมันดาปี่ห Disenders คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมน้ำปั่นจักรยานมากกว่ากดนีเลยก็ผมที่เป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะคือต้องบอกกัน้วว่าเกมนี้คือเดิมทีเดี๋ยมาจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้เราสามารถเล่นได้แล้วในมือถือก็ผมแน่นอนอย่างแรกเลยก็คือเกมนี้คือเราสามารถเล่นตอนไม่มเน็ตได้เหมือนกันนะแต่ว่าเกมนี้คือจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วก็ผมเคยจะมีรล้วนี่ยคือเยอะมากๆเลยซึ่งถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมน้ำปั่นจักรยานไต่เขาเกมนี่เหมาะเลยนะเพราะว่าเกมนี้คือสมจริงมากๆแล้วก็ เป็นเขาป่านะคือจะมีเต็มรูปแบบเลยนะที่สําคัญในเกมนี่คือเราสามารถปรับแต่งตัวคละครของเราได้ด,ด้วยก็ผมขึ้นจะบอกคุณว่าเกมปัจจัยยานตอนนี้ก็คืออาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพูดถึงเกมที่มันจัดจ้านแล้วก็ระบบของเครื่องก็ถ้ามีมือถือแล้วสามารถเล่นได้เลยก็เกมนี้เลืก็ผมแต่บอกเกมนี้จะที่บอกนะไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินกัน,นกซื้อเนะไปเก็บออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช่ไหนเล่นได้ก็ผม เกมระดับปี5เดเชียลโลกเกนก็ผมคือคุณเนี่ยเคยอยากไปประเทศรัสเซียไหมถ้าคุณบอกว่านี่อยากไปอะไรอย่างงี้ก็ถ้าไม่ใช่แค่อยากไปธรรมนาแต่ว่าอยากลองขับรถเล่นที่รัสเซียเลยก็นี่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมในาจําลองกันขับรถที่ประเทศรัสเซียเลยนะคือมาดูความโหดนี่คือซนนอนคือมันเป็นเกมขับรถแหละคือคุณสามารถขับรถไปไหนก็ได้ตามแบบตามสไตล์ที่คุณต้องการแล้วก็ผมคือแผ่นพังเมื่อก็ทํามาได้เจ๋งมากๆเลยนะคือนอกจากขับรถแล้วเนี่ยคุณสามารถเดินไปไหนก็ได้เหมือนกันก็ผมคือเราไปค่ายเกมแนวว่ะเราสามารถไปไหนก็ได้ในประเทศประเทศไ้นก็ผมเดี๋ยวม สตไตล์ที่คุณต้องการแล้วก็แต่ว่าเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ด้วยแน่นอนว่าคุณสามารถเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้ด้วยนะต้องบอกว่าเกมนี้สำหรับใครที่มีมือถือเ,เป็นไม่แรงมากเกมนี้ก็จเครื่องก็ได้เหมือนกันนะเป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องเชื่อมต่อเน็ตได้นะ เกมมันอัดปีสี่สปองบอบเดอะคอสไมช์ก็ผมคือถ้าคุณได้เช่าสปองบอบอยู่แล้วแล้วก็กลางทําหาเกมแนวสนุกสนุกส,กสักเกมเกมี่ยวกับสปองบอบก็นี่นะครับผมซึ่งเกมนี่คืออารมไป่คล้ายเกมน้ำพันด่านเลยก็ว่าได้เนี่ยคือเราสามารถประจนภัยในโลกของเกมนี้ได้ก็ผมคือจะมีหล,หลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะเป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องเชื่อไหนเล่นได้นะ เกมระดับที่สาม Combat Master Mobile FS ก็ผมถ้าคุณกำลังตามหาเกมไปยิงปืนสักเกมก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือภาพสวยจามพอสมควรนะคือถ้าใครชอบในเกมไปยิงปืนหรือว่า FS อยู่แล้วก็เกมนี่คือน่าเล่นมากๆแล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะมีอาวุธระว่าสกินปืนต่างๆเกือเท่จะจ้ามากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นเล่นมากๆด้วยก็ผมคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นเล่นมากๆเลยคือถ้าคุณชอบในเกมใน FS อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะและก็มันมากๆด้วยซึ่งเกมนี่คือความเจ๋งก็คือเราสามารถปปรับแต่งืนา แล้วก็ผมคือจะมีเล่นให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งไพโนเกมคือด่านเยอะอยู่แล้วก็ผมคือเราสามารถเล่นได้แต่ว่านอกจากนั้นก็คือจะมีพวกอาวุธต่างๆรถปืนต่างๆคือเยอะมากๆนะสกินปืนเนี่ยคือมาจาัดจ้าด้วยแล้วก็ผมซึ่งเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราได้เล่นด้วยแต่ว่าเกม,มเราสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะไม่ต้องเชิญใ็รเล่นได้ก็ผม เกมันดับปีสอง Westy Wild คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมนะค้าวบอยหรือว่ากลังตามหาเกมนะค้าวบอยสักเกมก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกเลยเกมนี่คือสำหรับใครที่มีมือถือสมัยแรงมากจะเล่นเกมแนวค้าวบอยก็เกมนักเล่นได้นะคือไม่ได้กินกราฟิกอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรครับผมซึ่งไพ่ในเกมเนี่ยคือตรงไปคล้ายเกมนะค้าวบอยที่เราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้นะจะมีภารกิจให้เราเนี่ยทำด้วยซึ่งจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆับผมในเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยนะคือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมข้าวบอยยุคเก่่่่่่าาากกก็็นนนีแแล้้้ววคคครับผผมมมซึงงงืออปขใหญ มีที่ให้เราไปเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะมันจะเป็นบ้านร้านต่างๆคือเราสามารถเข้าได้ในบางที่อะไรงี้นะและที่สาคัญเนี่ยคือจะมีเรื่องที่คือเยอะมากๆเลยถ้าคุณชอบไปเกมขาวบ่อยแล้วก็นี่นะครับผมใน่นอนเกมได้จะมีพกเอ็มีซีสาวต่างๆมากมายเลยนะถ้าคุณสนใจเกมนี้ไปเกมบ้าปลายด้วยไม่ต้องเชลหนกเล่นได้นะ เกมบรรดาพี่หนึ่งบล็อกฮีโรสทาวเวอร์ดิฟเน์ก็ผมถ้าคุณในชอบในเกมนระป้องกันหรือว่าจะได้เกมบรรป้องกันหาคอยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนะี่คือเราไมค่ายเกมเราวางแผนเกมเลยแล้วก็ว่าได้เนี่ยคืเราสามารถตั้งป้อมอาไว้ได้แล้วสัตรูก็จะมาอะไรอย่างนี้เราจะป้องกันป้อมได้หรือเปล่าอะไรย่างี้นะถ้าคุณสนใจเกมได้ไปเกมอาปลายด้วยไม่ต้องเชิญเด็กเล่นได้นะคือลูกเล่นนะี่คือเยอะอมากแล้วก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้เลย โอเคคลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะคือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยก็ผมจะขอบคุณมา,มากๆเลยนะที่สําคัญเนี่ยคือถ้าคุณอยากได้เกมตอนนี้เลยก็จะมีอีกเกมอีกหล,กลากหลายแนวแล้วก็ผมให้คุณสามารถหาได้นะไม่ต้องออกไปหาที่ไหนเลยเดจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมคุณสามารถกดดูคลิปต่อไปได้เลยนะจะมีเกมน่าเล่อีกเพียบแล้วก็ผมไม่ได้เกมในจากทางนั้นเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆได้กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาแฟนด้ายไปกดดูคลิปปไได้้เลลยผมจหนนาะ